สำหรับกิจกรรมค่ำคืนนี้นะครับผมเป็นในส่วนของกิจกรรมหมัดอีกแล้วนะครับผมเป็นในส่วนของหมัดมหัศจรรย์ไม่ใช่หมัดหรรษาการันตีนะครับผมเอ้ยมันบอกว่าการันตีมันน่าจะต้องการันตีดิรอบนี้อ่ะเออเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมพิเศษรับสองการสองหมัดจะเต็มที่ส่งมาเลยโอ้สีม่วงกับสีฟ้าเออใหม่ไม่ซ้ำใครนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันจะสวยได้ขนาดไหนนะครับแล้วก็มันจะแพงหรือเปล่านะครับผมต้องไปดูในเกมกันอีกทีหนึ่งนะครับผมคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์กดไลค์กดแชร์กดตามนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ด้วยคลิปนี้แหละคนดูเยอะแน่นอนพี่ขอสักห้า ห้าร้อยไลค์ไป ฝากด้วยนะครับผมพี่ขอสักห้าร้อยไลค์มาดูกันว่าน้องๆจะทำให้พี่ได้หรือเปล่านะครับเพราะแบบพี่จะมาสุ่มให้น้องๆดูนะครับผมก็ฝากกันด้วยนะครับผม ห้าร้อยไลค์ถึง หนึ่งพัน ไลค์ไปถ้าถึง หนึ่งหมื่น วิวอ่ะเออโอเคนะครับผมเดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยไป let's go โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ EXD Gamer นะครับโอเคผมสำหรับกิจกรรมค่ำคืนนี้นะครับผมเป็นในส่วนของกิจกรรมหมัดนะครับผมสองรูปแบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะเออมั่วไปหมดแต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมพี่ฝากกันด้วยน้องๆคนไหนที่ยังไม่มีเว็บ มีแอปเติมเงินแอปเติมเกมนะครับผมก็สามารถไปเติมได้ที่เพจ Easy Card ได้เลยนะครับผมมีทั้งเติมผ่านเมลพาแล้วก็เติมผ่าน ยู ไอ ดี มีสองรูปแบบนะครับผมให้น้องๆเลือกเติมนะครับแล้วก็ในส่วนของสปอนเซอร์ที่จะเข้านะครับผมตอนนี้ก็ยังรับอยู่นะแต่ขอไม่ไม่เป็นแบบเดียวกับเกมสุ่มเกมขอเป็นแบบอื่น เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมว่ามันจะขนาดไหนสวยเท่ขนาดไหนหมัดสองหมัดเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะอันนี้หมัดพี่มีแล้วเหรอ แต่เนี้ยพี่ยังไม่มี อะไรวะสองมันมาด้วยแบบสองกิจกรรมแบบนี้เลยเหรอ นั่นคือหนึ่งครั้งเก้าเพชร หนึ่งรอบหนึ่งพันเก้าร้อย คือรับประกันสิบเอ็ดครั้งคือได้หนึ่งหมัด พี่กลัวได้สามว่าคนดูโอ้ยชิบหายแล้วมันจะได้ซ้ำหรือเปล่าวะ มีแล้วไม่ซ้ำโอ้มันบอกว่ามีแล้วไม่มีซ้ำนี่นี่นี่ คือการันตีอ่ะมันหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าเอ้ยหนึ่งพันหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้าประมาณนั้นนะครับแต่คือพี่จะมาสุ่มให้ดูนะครับผม ว่ามันจะหมดสักกี่เพชรนะครับผม ขอดูก่อน แต่คือพี่จะจะไม่สุ่มแบบ แบบหนึ่งรอบหนึ่งพันสิบเก้านะเพราะแบบมันเคยมากิจกรรมแบบนี้แล้วแล้วก็พี่ก็ ไป ไปสุ่ม แบบทีละหนึ่งครั้งอ่ะมันมีโอกาสได้ง่ายกว่าเพราะแบบมันจะเพิ่มทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับเนี่ยรางวัลจะเพิ่มขึ้นตามการหมุนนะครับผมแต่ละครั้งเดี๋ยวพี่ขอคิดก่อนตอนนี้พี่มีอยู่ห้าหมื่นสามพัน เจ็ดร้อยห้าสิบแปดนะครับเดี๋ยวพี่ขอขอตั้งไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาสุ่มพร้อมกัน แบบทีละเก้าเพชรทีละแบบทีละนิดรอบแรกอะเก้าเพชรเดี๋ยวลองดูลองดูรอบที่สอง รอบที่สองสิบเก้าเลยนะครับผม เพราะแบบมันการันตีมันมันก็จะไปเรื่อยๆราคามันก็จะขึ้นเรื่อยๆแต่สุ่มแบบเนี้ยมันมีโอกาสได้ในส่วนของหมัดมากกว่าเพราะแบบบางทีมัน เผื่อดวงดีแล้วก็ปุ๊บได้หมัดเลยแต่ถ้าน้องๆสุ่มแบบหนึ่งรอบหนึ่งพันแปดร้อยหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้าแบบนี้คือมันจะการันตีเลยแต่คือ มันไม่ได้ลุ้นอะนะครับผมเพราะแบบยังไงถ้าเราเหมาตู้ทุกทุกสิ่งนะมันก็ประมาณหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้านี่แหละนะครับผมแนะนำให้สุ่มแบบทีละหนึ่งชิ้น แต่คือพี่แนะนำกิจกรรมนี้ให้สุ่มแบบ หนึ่งชิ้นอะใครที่มีเพชรรวยขนาดไหนก็แนะนำให้สุ่มทีละหนึ่งชิ้นอะ เพราะแบบทีละหนึ่งชิ้นมันคุ้มกว่านะ ไอดีนี้อะมันการันตีประมาณเอออุ้ยเคลียร์ได้ทาวแล้วดิ ไอดีนี้ยังไงมันก็การันตีหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้าอยู่แล้วนะครับผมแต่อยู่ที่ว่าน้องๆดวงจะดีหรือเปล่าแค่นั้นแหละแต่คือรู้สึกว่าพี่ดวงขี้ชิบหายเลยตอนนี้ เฉยได้ยากว่าจากเท่าไหร่วะจากห้าหมื่นสามตอนนี้เหลือห้าหมื่นสามเฮ้ยจากห้าหมื่นสามเจ็ดร้อยห้าหมื่นสามสามร้อยว่ะเนี่ยของจริงแล้วเริ่มมาแล้ว เฉยเริ่มมาแล้ว โอ้โหเมื่อกี้ร้อยเก้าเก้านี่ก็คือรอบเนี้ยสองร้อยสี่สิบเก้าเพชรนะครับ เชยขอดิ พี่ขาดอีกกี่ชิ้นวะหนึ่งสองเฮ้ยอีกสองชิ้นเองวะคุณดู เพราะแบบยังไงมันก็หมดประมาณหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า นี่หรอ มาลุ้นกันว่ามันจะได้ในส่วนของหมัดอันนี้คือหมัดอะไรวะพี่ยังไม่มีอยู่ หุ้ยดังดัง ดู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 ฟังเสียงดูฟังเสียง แปลกๆว่ะมันเป็นอะไรวะ วันนี้มีแล้ว กลับมาลุ้นกันว่าพี่จะได้ในส่วนของกล่องสุ่มสกาหรือว่าพี่จะได้ส่วนของหมัดนะครับเพราะแบบรู้สึกว่า หน้าจอมืดโอเคมาแล้วเอามืดอีกแล้ว โอเคสามร้อยห้าสิบเก้าไปครับ เฉยหมอตู้เฉย เชี่ย เราต่อไปสี่ร้อยสิบเก้านะครับผมอยู่ที่ว่าน้องๆจะได้ดวงอะไรก็อยู่ที่ตรงนั้นแหละเพราะแบบยังไงสุ่มหนึ่งครั้ง ก็ได้นะครับผมแล้วก็สุ่มทีละนิดยังไงมันก็ได้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ดวงของน้องๆนะครับผมไม่ต้องไปสุ่มทีละหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า เราสุ่มทีละหนึ่งครั้งนี่แหละวัดดวงไปเลยบางทีแบบมันเผื่อดวงดีได้ก่อนนะครับผมไม่ต้องหมดหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้าอยู่ เนี่ยมันดีแล้วก็ถ้ายังคือถ้าพี่ยังไม่มีในส่วนของหมัดอันนี้มันก็จะปลดล็อกให้อีกนะครับ เดี๋ยวขอคิดก่อน มันจะบนหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้าหรือเปล่าจากสามหมื่น จากห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปดนะครับผมลดเหลือห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า ใช่ครับผมมันก็จะหมดหนึ่งพันสิบเก้าเนี่ยเห็นปะ ไม่จะเห็นแหละเห็นเห็นหรือเปล่าเห็น เห็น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 เอาแบบนี้เออเห็น โอเคประมาณนี้ละกัน ก็ไปใส่ดูดีมันจะสวยเท่ขนาดไหนน้อง มัดมัดมัด ขอไปแต่งตัวให้แบบมันเป็นสีม่วงหน่อย สีม่วงสีม่วงโอ้อันนี้หรือเปล่าอันนี้ก็สวยนะ
Time to slice and dice.
มันสวยหรือเปล่าวะคุณดู ขอไป ขอไปเล่นโซนดูดิมันสวยปะ แต่มันก็สีม่วงชัดอยู่นะ เดี๋ยวพี่ชอบไอ้ท่าไอ้คางคกนี่ชิบหายเลย ไอ้กบไอ้อาจารย์ตัวนี้ สวยนะ ดูดิ สวยอยู่นะ ดูมันต่อย
พี่ถามหน่อย พี่พี่ถามหน่อย ถามหน่อยถามหน่อยถามหน่อย พี่พี่เห็นเห็นฉลามอุ้ยหนูเห็นแล้วไม่เป็นไรขอบคุณนะ
เวอร์ขอบคุณนะเฉยผมยังไม่ได้ตอบเลยเลย แต่มันก็ประมาณนี้นะครับผมบอกเลยว่าโคตรจะสวยเลยนะครับผม น่าจะเมื่อกี้ คนเมื่อกี้น้องคนเมื่อกี้น่าจะแบบมันเพิ่งอัปเดตมั้ง <laughs> ประมาณนี้นะครับผมเห็นปะ สวยปะหมัดแต่แต่แต่พี่ว่าสวยนะ สวย สวย สวยราคามันก็จะสวยไปด้วยหนึ่งพันสิบเก้า หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้าเพจนะครับ แต่รู้สึกว่ามันมารอบนี้แพงเฮียเลยครับผม หมัดนี้นะถ้าถ้าเมื่อก่อนนะมันน่าจะหมดประมาณสักพันห้านะครับผมพันสี่พันสามพันสองมันไม่ถึงพันเก้าแน่นอนนะครับผมแต่คือมันมาสองหมัดแบบนี้ โคตรแพง แพงจริงๆนะครับผมรู้สึกว่ารอบนี้แพงแต่มันก็สวยนะครับ สวย ประมาณนี้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับผมคลิปนี้พี่ขอสัก ห้า แต่รอบนี้ไม่ใช่ห้าสิบไลค์แต่เป็นจะเป็นห้าร้อยไลค์นะครับผมฝากกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรอีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดตามไปด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดี